ทำไม Happy หืม นอนจ้ะโอ้โห จะมาสิงแล้วเนี่ย แทบจะมาสิงทุกวันเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ได้เวลานอนของเขาแล้วครับ Happy ใช่ไหม ง่วงยัง ดึกๆป่วน เดี๋ยวโดน ป๊อก ป๊อก บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย